สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปอยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ล๊อตเตอรี่แปดสิบมั้ง มีหรือเปล่านะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยชีวิตแม่ค้าลอตเตอรี่อย่างเรา สุขใจเหลือเกิน อืม งวดที่แล้วขายได้ตั้งแสนใบ ฉลองด้วยคาปูชิโน่สักแก้ว เฮ้ย มีความสุขจริงๆ งวดนี้ ขอสักสองแสนใบได้ไหมเจ้าคะ จะจุดประทัดฉลองเลยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง แสนใบ หืม รวยเวอร์
โห ตามหาซะทั่วเลย มาอยู่นี่เองเหรอ อืม งวดนี้มีหนึ่งเจ็ดไหม ฉันจะซื้อสักสิบใบน่ะ มีหรือเปล่าฮะ
อืม ก็จำไม่ได้หรอกนะ ต้องไปดูที่แผงน่ะ เฮ้ย เอาสิบใบเหรอ
ใช่ เอาสิบใบ สิบใบใบละแปดสิบ ก็แปดร้อยใช่ไหมฮะ
จะบ้าหรือไง ใครเขาขายกันแปดสิบ นอน ไปซื้อที่อื่นเถอะ ฉันไม่ได้ขายนะแปดสิบ ร้านฉันขายน่ะร้อยหนึ่งยิ่งเลขชุดเนี่ย อือหือ หายากมากเลย ฉันก็ขายใบละร้อยยี่สิบ เข้าใจไหม
อะไรกัน เราเป็นเพื่อนกันนะ ใบละแปดสิบไม่ได้เหรอ ฮะ
ไม่ได้หรอก ของซื้อของขาย จะมาต่อเหมือนผักเหมือนปลาได้ยังไง โอ้ย เพื่อนก็เพื่อนเถอะ นี่มันโตกันแล้วนะ ไม่ได้คบกันตั้งนานซะหน่อย จะมาหาเอาใบละแปดสิบ มีขายที่ไหนล่ะ เฮ้ย ไปดีกว่า เพื่อนอย่างเงี้ย ไม่อยากจะคบด้วยแล้ว อืม ว่าแต่ลูกชายตัวดีมันตั้งตลาดหรือยังนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ลูกชายฉันพึ่งได้จริงๆเลยนะเนี่ย ไม่เสียแรงที่เป็นลูกชายของฉัน ตลาดนี้เป็นของฉัน เปิดมาได้สองปีแล้ว ไม่มีแม่ค้าหรอก เพราะว่าเปลือง มีฉันคนเดียวนี่แหละที่ขายของ เต้เต้ เก่งจังเลยลูกชายของแม่ ทำอะไรอยู่เนี่ย กินข้าวเหรอ โอ้ยยังไม่ได้เปิดบิน รีบกินทำไมล่ะลูก รอให้คนเขามาซื้อก่อนสิ เราจะได้เฮงๆรวยๆปังๆ เข้าใจไหม
แม่ครับ แม่จะเหนื่อยเกินไปนะครับ ขายได้ยังไงตั้งหลายล้านน่ะ โอ้ย จ้างคนสักคนหนึ่งเถอะครับ แรงงานต่างด้าวก็ไม่แพงนะแม่นะ
ไม่ ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เงินเงินทองทอง เข้าใจไหม อืม จริงสิ กินข้าวเสร็จแล้ว ช่วยแม่เฝ้าร้านด้วยล่ะ เข้าใจไหม รีบๆล่ะ เดี๋ยวลูกค้ามา ขายดีแน่นอนวันนี้ มาแล้วจ้าล๊อตเตอรี่จ้า ใบละแปดสิบมั้ง <laughs> เขียนไว้ก่อน ตำรวจมาจะได้ไม่ต้องโดนจับ
ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ เฮ้ย ได้กาแฟเย็นๆสักแก้ว ก็คงจะหายง่วงนั่นเนี่ย หรือจะเป็นน้ำปั่นดีนะ
ที่รักคะ ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ
กินข้าวเหรอคุณ นี่มันบ่ายแล้วนะ เดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอก
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ นี่ไม่รู้มื้อไหนแล้วเนี่ยค่ะ เฮ้ย จริงสิคะคุณ ฉัน เมื่อคืนน่ะ ฉันฝัน ได้เลขเด็ดมาค่ะคุณหนึ่งเจ็ด เอ่อ คุณช่วยไปซื้อลอตเตอรี่ให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ
แล้วทำไมคุณไม่ไปเลือกเองล่ะฮะ ให้ผมไปซื้อ มันจะดีเหรอ ผมเป็นตำรวจนะ
ก็ใช่ไงคะ เพราะคุณเป็นตำรวจไง ฉันเลยให้คุณไปซื้อ จะได้ราคาแปดสิบ คุณรู้หรือเปล่าเนี่ย ลอตเตอรี่อะ ราคาแพงจะตาย ใบละตั้งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ เฮ้ย คุณไปซื้อให้หน่อยนะคะ ฉันเอาสิบใบหนึ่งเจ็ด อย่าลืมล่ะ ถ้าวันนี้กลับมาไม่ได้ลอตเตอรี่ ไม่ต้องเข้าบ้าน
โอ้โห เผด็จการชัดๆ เฮ้ย เอายังไงดีเนี่ย ถือว่าไปตรวจแผงลอตเตอรี่หน่อยก็แล้วกัน ถ้าขายเกินราคาก็คงจะต้องจับ มันก็โดนกันทุกร้านเลยถ้าอย่างนั้น โอ้ย ทำใจยากจริงๆแล้วนะเนี่ย อืม เอายังไงดี เออ ช่างมันเถอะไปดูก่อนก็แล้วกัน
ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่ พรุ่งนี้รวยแล้วนะจ้า พรุ่งนี้รวยจ้า เออ คุณตำรวจคะ จะมาซื้อลอตเตอรี่เหรอคะ โอ้ย เป็นตำรวจมาซื้อลอตเตอรี่ แล้วฉันจะได้อะไรเนี่ย
ใช่ครับ ผมมาซื้อลอตเตอรี่ ว่าแต่มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสักสิบใบไหมครับแม่ค้า
โห เล่นหวยชุดได้เหรอเนี่ย เฮ้ย เออ มีค่ะ นี่เลยค่ะ เลือกเลยนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เหลือเต็มเลยค่ะคุณตำรวจ โอ้ย
ใบละเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบหรือเปล่า หรือว่าขายร้อย ร้อยยี่สิบ ฮะ
อืม ตามไปเลยจ้ะ ล๊อตเตอรี่แปดสิบ ราคานี้เลยค่ะ ไม่ขาดไม่เกิน อืม
ถ้าอย่างนั้นเอามาให้ผมสักสิบใบนะ จริงสิ ร้านเธอนี่ดีนะ ไม่ได้ขายเกินราคา ไว้วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่ล่ะ ขายดีๆนะเจ๊นะ
ไม่ต้องมาอุดหนุนก็ได้มั้งคะ โอ้ยขาดทุนไปตั้งหลายร้อยแน่ โอ้ยจริงๆเลย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เมื่อเช้า ใครมาซื้อนะ ฉันจำไม่ได้
รออย่างมีความหวัง งวดนี้ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา รางวัลที่หนึ่ง ชัวร์ <laughs> โอ้ยช้าจังเลยอ่ะ เมื่อทำไมไม่มาสักทีนั้นเนี่ย จะได้มาหรือเปล่านะ ต้องได้สิ เพราะว่าเมียสั่ง กลับมาแล้วจ้าที่รัก โอ้โห กับข้าวเต็มโต๊ะเลย มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่ว่าวันนี้คุณทำดี ได้มาใช่ไหมคะ ล๊อตเตอรี่สิบใบของฉัน ไหน เอามาดูหน่อยสิคะ
อยู่ในกระเป๋าเสื้อน่ะ เฮ้ย วันหลังคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ มันรู้สึกแปลกๆน่ะ ตำรวจต้องไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ก็บอกแล้วไงคะ ว่าไม่แปลก พูดมากอีก วันหลังไม่ต้องกินข้าวนะคะ เฮ้ย แปลกเปิกตรงไหนกัน ให้สามีไปซื้อ ก็จะได้ราคาถูกลง แบบนี้แหละ ดีที่สุด กินไปเลยค่ะ จริงสิ ฉันนึกออกแล้ว ว่ามันเป็นเลขของใคร หืม อีนางติ๋ม แกให้สามีมาซื้อเหรอเนี่ย โอ้ย โชคไม่ดีเลยนะแก ฉันสิโชคไม่ดี เฮ้ย ถ้างวดหน้ามาซื้ออีก มีหวังล้มละลายแน่ เฮ้ย อย่าให้ฉันมีสามีเป็นตำรวจบ้างละกัน คอยดูเถอะ ล๊อตเตอรี่จ้า ล๊อตเตอรี่ เฮ้ย เงียบมากเลยนะเนี่ย พรุ่งนี้หวยออกแล้ว ทำไมไม่รีบมาซื้อกันนะ เฮ้ย น่าเบื่อ